ขบวนรถด่วนพิเศษที่37เอ้ย31กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกปะดังเบซานะครับ วันนี้มาเร็วนะ
มาดังเวซา
ก็อย่าโทรพาให้เห็นก่อนทำไมล่ะ
ฟิวทางหัดใหญ่นะ ตอนนี้คือติดเพลงบาดังเบซานะ
ปาดังเวซา
พี่มา นี่ปิดเปิดบีบอะอะไรของมันเนี่ย
ผู้โดยสารมาขึ้นเลยเหรอ
เฮ้ยไม่มีผู้โดยสารเลยเหรอ
ไม่ได้ไงว่าไม่มีผู้โดยสารมาขึ้นเลยอะ หรืออยู่ชานชาลาผิด
ลุงน็อตยังไม่ได้ข้ามมาเลย
QSY 5229นะครับ ตู้ไหนอะหนุน เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปตะโกนให้ เอ้ยเป็นที่สี่เนาะ เอ้ยหยุดขบวนรถด่วนพิเศษชั้น4ดาวรัฐที่31นะเข้าวันแรกนะ4เนาะ
วัยรุ่น วัยรุ่นเปิดรถฝั่งนี้ครับวัยรุ่นเปิดรถ
ฟังนี่ อาเตรียม
เดี๋ยวไม่ทำก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวครับผม
สี่ครับ10 บาทครับผม
สมโมอัมพวาครับคุณมะพร้าวเย็นๆกันเลยนะครับ สมโมหวานๆกันเลย ข้าวเหนียววันนี้หยุดครับหมดครับ สมโมอัมพวาวุ้นมะพร้าวเย็นๆกันเลยครับ
ไปถึงครับ
ให้ผู้โดยสารขึ้นก่อน
สมโมอัมพวา
100เลยเหรอ
หนุน เตี๋ยวเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
สมโมอัมพวาครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
พี่มีแค่4 กล่องอ่ะเจ๊ร้านเจ๊ร้านก๋วยเตี๋ยวมาเร็วก๋วยเตี๋ยวเลยนะก๋วยเตี๋ยวเลยนะ เอาลูกนี้เลยเอาไปก่อนแล้ว อะไรมานี่หมดเลย
สองเหรอ
สมโมอัมพวากันเลย
ขนุนอันนี้เอาได้นะ ตรงนี้สองกล่องอ่ะ
ส้มโอปวากันแล้วมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
100ได้ ฮะ 101 101
58 กล่องครับ ส้มโอหวานๆแล้วแม่มีส้มเปล่า
เอา 10 100ไง
เอา101หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว คุณ หมดแล้วก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว ขอโทษนะคะหมดแล้วครับ
ส้มโอหวานๆกันแล้
เออเนี่ยไม่บริการลูกค้าเนี่ย
วไหนหน้าส้มมีนะไหนหน้า
ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
ไหนหน้าส้มมีส้มส้ม
เฮ้ยเราไปหาข้างหน้ากันดีกว่า เตี๋ยวหมดแล้วค่ะหนูไปถ่ายกับน้องโอยังมีนะคะใครเอาส้มโอเรียกได้เลยถ่ายกับไมเนอร์นะรถก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว มีก๋วยเตี๋ยวไหม ขบวน31นะครับผมนำขบวน SUSY
5229
5229นะครับผม สุดยอดนะครับผม
ครับ
ออกไวมากนะวันนี้
1,400เอ้ย1,040กว่าคนครับ <laughs> บ๊ายบาย
แล้วก็เป็นวันเปิดใช้รางคู่วันแรกของราชบุรีครับ แล้วก็มาถ่ายกับ My Fender แล้วก็ Minor นะครับ แต่ว่า My Fender ไปอยู่ ชั้นฝั่งนู้น
ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะ แหมกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยเหลือเกิน
ไม่ได้เนาะ
หิวอ่ะเบ่งมึงดิ
เก็บหมดแล้ว
หมดเร็วมากเลยอ่ะเดี๋ยวต้องทำ169ต่อใช่ไหมเนี่ย
ไม่ทำ
อ๋อคือหมดแล้ววันนี้
ถ้าเป็นเมื่อก่อนดิช่วงสงกรานต์ดิอาจจะทำ
แต่วันนี้คือไม่ทำแล้ว
อาดังแม่
แหมพี่ไปทำอะไรตรงนี้แหม
พี่
ไหนว่าโดดพิเศษทักษิณาใจนี่ไง อร่อยไหมจ๊ะเฮ้ยอ้าวไม่ตอบโถย
ตั้งใจเหรอไว้น้อง
ตั้งใจทำนะบ๊ายบายโอ้นอนกันแล้วเหรอ
เฮ้ยรถเพิ่งวิ่งไปแค่นั้นเองอะ
อร่อยไหม
ไม่
ไอคนขายเนี่ยมันยังไงของมันเนี่ยอร่อยไหมครับบ๊ายบายไปหาดใหญ่เหรอ
อร่อยอยู่ ใช่แล้ว
ไปหาดใหญ่เหรอเอ้ยบ๊ายบาย ชั้นหนึ่ง
นี่เราอยากนั่งห้องชั้นหนึ่งเว้ย
บ๊ายบาย เดี๋ยวจอดเพชรบุรีหัวหินผ่านบ้านครัวบัวบดคอเป็นที่ต่อไปนะครับ
อะ
ถูกเราไม่ใช่เหรอ
มันน่าจะถูกละ
เราจอดเพชรบุรีหัวหินผ่านบ้านครัวบัวบดคอ สวยงามยามเย็นนะครับแล้วก็ ขนุนนะครับแล้วก็ฟ้าสวยๆยามเย็นนะของสถานีนะ ถ่ายรูปเขาก็ถ่ายรูปเซลฟี่ไปนะ